อ่าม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 าจัดไปเพื่อความบันเทิงเท่านั้นพ่อแม่พี่น้องแมวนี่แยกตั้งข้าง
ครบเท่าไหร่พ่อปืนเนาะตั้งแต่มาอยู่
แยกตั้งข้างเนี่ยเอาวะนี่
เอาผืน
เพราะแต่มาอันเท่าไหร่พ่อเปิด
อะไรเดี๋ยวพ่อเปิดยังเจเจ้า
บ่ท่าน
อย่าบนอย่าบน
จมหยัง
บ่ท่านได้เงินพ่อเถื่อ
ถ้าได้เงินพ่อเธอ
อย่าบน ยังไม่เลิกยังไม่เลิกนี่อยากได้กับเต็งสามต้นสามต่ำนี่
อันเนี้ยคอยให้ค่าไฟเจ้าหมื่นหนึงเนี่ยเออแหกหมานเงินหมาน
ขอบใจมาก
เงินหมาน
ถ้าเธอได้รับไอเดียสัตว์ไป
เขาให้ค่าไฟก็เก็บไว้ค่าไฟนะไม่ใช่มาเล่นหมดนะ
เออเบิดแล้วเบิดแล้วบ่ให้
ยืมก่อนเจ๊บอก
ยืมก่อนเดี๋ยวค่าไฟก็ค่อยว่ามันยังไม่ถึง
อีกได้ เบิดแล้วบ่ให้อีกได้เงินหมานเอาไปลงทุนก็ได้
มื้อนี้ได้สัจใจ
ข้อยว่าเจ้าเก็บไว้ซะก่อน
ค่าห้องหาพันหนึ่งได้มาหมื่นหนึ่ง
แยกตั้งข้างเต็งห้า
พาปากนั่นน่ะเดี๋ยวมันจะเปื้อน
นี่บ่
อืมอุ้ยเตลิดเล่นสี่สามเอี่ยว
แต่ก่อนสิใส่ฉันก็คิดว่าออก
มันพาลงไปลงนะเพิ่นติ
ใส่หนึ่งสองสามไป
หนึ่งสองสามอันนี้อยู่สามสี่ห้า
เต็งต่ำไปมันไม่มีอะไรจะเล่นเพราะว่าคิดไม่ออก
เต็งต่ำ
มันเสียอยู่
ตัวนี้บ่
อืม
เต็งต่ำไปอยู่เต็งห้าได้ทั้งสองปึกนี่อันนี้หนึ่งตกหาต่ำไป
หนึ่งสองสามสี่
โมโห วิ่งหาอย่างเดียว
นี่นะหนึ่งสองสามสี่ผ้าปากเต็งต่ำ
ชมเฮ้อเป็นแต่มีสี่แต่ว่าตัวหนึ่งหามา
จะมีไหมเนี่ย ไป ตัวหกกำหา
โอ
เต็ง้หาอย่างเดียว
เสียเงินอีกเลย
ฝากนำในเจ
หาใครอยู่หาตัวเดียวหกหมื่น
ไปเจ้ามือกินไปแล้วเจ๊กระจายข่อยมาแสนสองนะเจเนาะ
อ้าว
จับตองบ่ได้
เขาให้ค่าไฟเมื่อกี้เอาไปแทงสิ
<laughs> จับตองไม่ได้เลย
เขาเอาเงินไปต่อพวกออกมาหรือเปล่าเอาไปต่อโมออกมาหรือเปล่า
โอ้ยหัวดีเนาะ
ใจเจได้
ดำมือ
ห้าหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สองหมื่น
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
หกหมื่นจ้ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบคะแนนแต่มันหาตัวเดียว
แปดหมื่นจ้ะ
ถ้าหาสองตัวนู้ถูกไปอีก
จุก
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดเก้ายี่สิบ
หนึ่งแสนจ้ะอีกสองหมื่นนะจ๊ะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
โอเค
หนึ่งสองสามสี่
ย้ำเขย่าคือเงือกคอน้ำผม
ห้าหก
ให้สัญญาณหรือเปล่า
แสดงว่ามันโยกบ่ขึ้น
ไม่ไม่ลึกถึงสามหรอก ถ้าหกไม่ฆ่านะสองเอี่ยวเต็มเต็ม
ดงเอา
สองหมื่นหนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะ
ยังไง
สองตาม
สองตำ
ห้าหกเจ็ด
สองตำไปอยู่หกสี่เลย
ถ้าผมถือจานนี่นะ
สองสาม
แสดงว่าผมบ่ถือจังเลย
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เอี่ยวตามอีกสองหมื่น ถ้าถ้าถ้าหกไม่ฆ่านะ หนึ่งสองสามสี่
สองตำกับเอียวตำเนาะ หกสูง
หกสูงเหรอกี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ยี่สิบใบ
อืม
แปดเก้าสิบ สองสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เต็งต่ำสองหมื่น เล่นพาเอี่ยวพาสองเต็งต่ำ
ขายตำรถตอนนี้กับหกห้าเอ้ยกับหกสี่กับหกสี่ อืม
หกสี่บ่
แม่น
เต็งต่ำ
อ่ะเปิด
จะหาว่า ใจไม่ถึงนี่อะไร
ห้าสอง
เต็งต่ำ
ชม
ห้าสองก็หกสี่
เจ๊เปิดดู
ชอบสองเดียวนะ
หกเอี่ยวสอง
นั่นน่ะเอี่ยวสองเต็มเต็ม
โอ้เสียเอี่ยวอยู่เลย
เสียตำสองกับตำเอี่ยว
กักห้าสอง
อย่างละสองหมื่น
สองหมื่น
ถ้าใครก็เต็งหกสอง อืม หกบ่เต็ง
หกหมื่น
กักห้าสองสองหมื่น
ห้าสองขึ้นไป
หกสี่
เอาหกสี่ขึ้นไปที่เหลือไล่เอา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมซ่อม เดี๋ยวผมซ่อมให้
อืม
เดี๋ยวก่อนสิทำให้เอง
เอาสิเนี่ยข่อยเอาเต็งเต็งต่ำมาเนี่ยข่อยเสียทุนเจ้าของอ่ะเจ้าได้สี่หมื่น
โอเค
เดี๋ยวติดตามสองหมื่นเนาะกับ
ใช่
ตูดสองหมื่นได้หกเหลือสี่เอาไปนี่สองหมื่น
ตัวสองหมื่น
ข่อยเสียต่ำสองกับต่ำสี่
ร้อยยี่สิบอ่ะหกหมื่นครบ
เจ็ดแปดเก้าสิบสาม
เอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้รวย
สี่
เก้าสิบ
รวยรวย
สองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอย่างละสองหมื่นแม่นบ่
อืม
รู้เรื่อง รู้เรื่องว่าค่อยจะเสียหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ห้า หก รวมรวมทุน
เอ็ดสิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบอ่าต่ำเอียวครบ
อืม
เหลือต่ำสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอันนี้ต่ำสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า
อีกสอง
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด เก้ายี่สิบไป มาหกสองเอียวเลย
อืมตัวเดิมตัวละสองหมื่นหนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ติงหากันนะ
สี่ห้า ยี่สิบ
แก้มือกันนะติงหา
เกี่ยวกับสองนั่นละนางเคยทำ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ติงหา ติงหาดีๆนะจิ
เต็งหาเต็งใส่เนี่ย
ลิเกออกทั้งคืนเอา
หาสี่ ห้าสาม วิ่งหาอย่างเดียว ตำสองบ่
อืม
สามสี่ห้า สามสี่ห้า สามสี่ห้ากับห้าสี่สอง หาสองไปพอ
เอามาส่ง
สี่พัน
อืม
พอยักตำเอียวกับ ตำสองเนาะ
แม่น
อืม
เต็งตำ เปิด คานโมมีสามไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คานโมมีสามกักหาสามไป
บ่มีสามพ่อตัว
สอง ห้าอยู่ใส่ว่าห้าข่อย โอ
โอ้ย
้ตา
อุตส่าห์แทงสามเลยดิเนี่ย
ยแล้ว เพียอยู่ก้นเบิดเลยห้า
แต่แต่แต่
โอ้จังสันได้เป๋าหาเลยข่อย
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเต็งต่ำหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเต็งต่ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบต่ำสอง
เหลือสองกับ
โอ
อีก้สี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบ
ดีนะมันไม่มีเอี่ยว อีกสอง
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบพอเห็นเพิ่นเขย่าทั้งข้างเนาะ
ข้างนั่นแหละงั้นสองอ่ะ
มันก็นึก มันก็นึกว่าหา อีกแล้วตัวเก่าอีกแล้ว เขย่าทั้งข้างกักหาสองเลยเพิ่น ต่ำสองนี่บ่เอาต้นหาสองเลย หนึ่งสองสาม ไม่อีกบ่หา ห้าสาม หก ติงหาเลยเอาหกเยอะมั้ย หกเยอะ ต้องหันเป่าสอง
อืม ต้นหกต่ำเลยบอก
อืม
ว้าหนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดไม่ไม่ไม่น่ามาหกสองเอี่ยวหรอกสองเอี่ยวเราก็ถูกอยู่แล้วตัวตัวละหมื่นบ่เจ๊
ยังมา อืม
ตัวละหมื่นก็ไป สองหมื่น สองหมื่นนี่ไป
นั่นน่ะ
สองหมื่นนี่ไปสี่แล้วกันสี่สองเอี่ยว
อ๋อนึกว่าจะเต็งไง
อ่าเปิด เต็งห้าไม่น่ามีนะ
บ่มีแล้วสิมาก่อนหมู่เลยหาตัวแรกหากับสี่มาตัวแรก
เอี่ยวสองสามเด้อ
หาสองเอียวมาบาทเท่าเนี่ยมาดู
อืมบ่มามาหกเลย
มันก็นะมันต้องมาจากตาละ
มาหาอีกแล้ว มาเนี่ยนี่ก็กระถูกเสีย
อืม เต็งต่
ถึงตามมา ไปเต็งหาตัว
แสดงว่ามีคนเอาต่ำเราไปนะงั้น
ำเก้ายี่สิบ
ตั้งของคุณเนี่ย
เดี๋ยว
ต่ำสองหมื่นเป็นสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เออแม่นแล้วเนาะ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้
มันต้องมีคนเอาไปอ่ะ เขาใส่ตัวละสองหมื่น
อืม
อันนี้จ่ายอะไร
เต็งต่ำ เต็งต่ำ
โอเคงั้นเอานะ
เออเอาไปเลย
มันก็สองหมื่นนะ อ่ะ กัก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  หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบห้าไผ่
สอง นี่แหละ
เนี่ยของข่อยแล้วอันสิบ
เอ้าอย่างงี้มาของผมเหรอเอาของเพื่อนเหรอ
อ๋อก็ของไผเจ้านับแต่ตัวนั้นเนาะเจ้าว่าของไผข้อยก็ว่าของเพิ่นตัวทั้งหลังเจ้าบ่ทันได้ถามมันว่าของไผ
อืม ยี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เก้า
สี่สิบห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
ยี่สิบ เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เจ๊เอาเอี่ยวไปไหมสองหมื่นอ่ะ
ผมเอาผมเอาเนี่ย
ไม่ได้เอา
มาใส่หาสอง
อ๋อ
นี่บ่
อ๋อไปค่ากำไรบอก
ใส่หาสอง สองหมื่นบ่เนี่ย ได้แสนหนึ่งอันนี้สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่หมื่น
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบสี่
อ้าว หกหมื่นครบ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบ ห้าสิบ แปดเก้าสิบสิบ ครบ
โอเค เจมานบ่เจ
มันยังจนเสา
นั่งเงียบกิ๊บ
<laughs> ถามซื่อๆหรอก
คือยังเงียบๆมาเด้
ถามทำไม เออคนเงียบยังยังถาม
เออ
อุตส่าห์ไม่พูดเลย
สามเปิดแล้วนะสองเอียวเต็งเต็งต่ำเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้ ตำสองกับตำเอียวเนาะ
อืม
อ่ะ อยู่หกสอง อยู่หกสอง อยู่หกสองกับหกเอียว
ถ้าหกแน่ๆสองเอียวมาถ้าหกสองเอียวเราก็ถูกอยู่แล้วเราลงทุนนะ สี่ห้ามาจากไหน
เต็งต่ำเอ้ยเต็งหก
สี่ไม่มาก็เทงแต่สี่เทงแต่สี่ อ่าหกกับ
มันปากอยู่กับสี่บ่มันมีที่หก กี่ใบยี่สิบใบเหรอ
ใช่
อันนี้เท่าไหร่นี่
ยี่สิบใบ
ไป
ผมเอา ของเสียเต็งหกแล้วก็ของเจ๊กักสี่ห้า
เอา แมน
ถูกไหม ผมลงต่ำก่อนเพื่อน
หกสูงสี่หมื่นนะหกสูงสี่หมื่นนะ
สี่หมื่นเหรอ
อืม หกสูงสี่หมื่นนะ
มันจะดีนะเจ๊นะ
เจ๊กำลัง ดวงตกนะเจ๊ <laughs> เจ๊กำลังดวงตกนะเจ๊ เอาไปเยอะไม่ดีนะเจ๊
กำลังโม
อืม
เรียกกำลัง
ไอเราก็ไม่อยากซ้ำเติมใช่ไหมสิ
ไป นี่แหละ
อีหยังวะ
ตุดไปไหน
มานี่ฉันโมโหแล้วนะ
เดี๋ยวคอยอยู่สี่สองนะ
หกหมื่นอ่าเจโมโหแล้ว
อยู่สี่สองนะเอ้ย
ตอนเด็กเขายากยัง
เอาสี่สองมาอยู่หกสี่
เขากลางหาซีนี่เขายากมาจากไส
นั่นยักยักมาจากต่ำ
อืม
อยากได้เดี๋ยวนี้ยังลืมอยู่อ๋อ
บอบาทำมีถ้าบอกตอนเด็ก
งั้นงั้นเฮ้ยเสียตานี่เราไม่ไม่ต้องไปยุ่ง
เปิดเอง
เออเออเอาเอาให้เจ๊เปิดเอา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 ไปไปไป
กับแกนะปล่อยปล่อยปล่อยแกปล่อยแก
สองคนเจ้า
เปิดเอาเจ๊เปิดเอา
สิเงียบกับต้นนี้แหละแน่เขายังบอกว่ามัน
เปิดเอาเจ๊ เอาเอียวเลยเจ๊
สิเงียบ
โมมีโหล่นเจ๊
โอ้ เสียแปดหมื่นอีกเลย
แสนสองค่ะไม่ใช่แปดหมื่นค่ะ
บ่ใช่ เสียแปดหมื่นเสียแสนหกดิตอนเด็กเอามาแต่สองหมื่น
คอยเสียตั้มเอียวสองหมื่นกัน
มา
บ่แม่นข่อยลงเองข่อยบ่
แสนสอง
แต่นี่ข่อยลงเองข่อย
ก็นั่นแหละก็จะยักมาสามนั่นก็แสนสองอะละ หกหมื่นก็แสนสองแล้ว
จับปุ๊บเสียปรับต้องเอวกับมีบาที
โอ้ข้อยก็เสียคือกัน
ไม่อยากยุ่ง ไม่อยากยุ่งเมื่อกี้
อะไรต้องเอี่ยว
บอกบอกหกเอียวเอียวอ่ะ
เต็งเอี่ยวก็เดี๋ยวไปละ แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้า เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อ่าเหลือเหลืออีก
ข้อยเตือนเจ้าแล้วเจ้ากำลัง
สาม
แสน
ดวงตก
สี่ห้าหกเจ็ด สิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้า แปดสิบเก้ายี่สิบ
อ่าสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ไปเสียตั้มเอียว สองหมื่นแม่นบ่ปึกละสองหมื่นบ่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เสียหกหมื่นหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอันนี้
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสอง สามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
หนึ่งสองสาม
เป็นแปด
อีกสี่หมื่นเจ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามสี่
คุบเอาเงินท่านเด้อเงินได้หลายหันคุบเอาเงิน
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบ
เจ็ดแปด
ท่าน
สี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปด
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก
เนาะคือมีหมื่นสองหนึ่งสอง
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สามสี่สิบห้าหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
สิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก แปดสิบเก้า ยี่สิบโอ้
โอเค
ยี่สิบอันนี้สี่หมื่นเลย
ขอบคุณครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ไม่ตายก็อย่าเหลือใช่ไหม
คอยได้ยักติ่งตามมองเห็นนะ
เต็งต่ำสองหมื่น
ติ่งตามสองหมื่นเนาะ
ให้ยักไปใส่ละ
อืม
คอยไปอยู่ไสฮะ
มาอยู่อะไรล่ะแถวนี้แหละแป๊บๆอยู่
ติ่งต่ำคอยไปติ่งหกบ่
อืมแล้วพี่ก็เตะลงทั้งห้าทั้งหกเตะลงไปอยู่สามกอง
แม่นบ่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป อ่ะเขย่าเลย
อ่าเขย่า
มีหต้องเจ้าต้องเสาของคนละ
นี่
เนี่ยที่เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
บาท
ตอนนั้นออก
แย่งได้แย่งนะห้าไฟแล้วนะเอา
ตอนเพิ่นยกหัวซั่นออก ออกต่ำเอี่ยว
อืมลองใช้เบิ่ง
อันตะกอตัวไหน
ยี่สิบใบ
จะมาปอกของกัน
บาทหลวงเลย
ปากของแล้ว
หนึ่งสองสาม
อืม
หนึ่งสองสามแล้วก็สองสี่ลงไป มันค้ำไม่มี
นะ
สี่สองเดียว
สี่สองสี่เอี่ยว
ได้หนึ่งสองสามเดียว
ไปเปิดสี่สองสี่เอี่ยวยังเท่าไหร่เจ๊
ได้ละสิบไป
อ่าสิบใบเปิด
โอ้โหเจ้ามือเมื่อยมือแน่เลย ห้าหกกินไป
เอาอีกแล้ว
เอาแค่บ่ลง
เห็นเอี่ยวแล้วห้าเอี่ยวแล้วเห็นสองล้มแล้วก็หมดแล้ว
อ่าหกเอี่ยว เจ๊ถึกอยู่บ่ มันบ่ มันบ่เจ๊
เจ เจบอกอย่าถาม
มาอย่างเงิน
เจบอกอย่าถาม
แล้วข้อยก็ถามมึงซื่อๆล่ะข้อยเฮ็ดเงียบๆ
มาเนี่ย